สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ครัวบ้านนอกคนบ้านๆเราจะมาทำกระดูกอ่อนหมูต้มแซ่บมะนาวครับ มีวิธีต้มอย่างไรให้ออกมาสีสันสวยน่าทานแบบนี้ รสชาติเนี่ยเข้มข้นกลมกล่อมแซ่บแน่นอนนะครับ วิธีทำง่ายมากๆ ต้มออกมาร้อนๆเนี่ยซดน้ำคล่องคอดีจังครับ ใครๆก็ต้มได้ครับ วิธีนี้อร่อยง่ายด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ สองพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับ ใส่น้ำเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาเคี่ยวหมูให้นุ่มนะครับ จากนั้นก็ใส่ซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อนนะครับ เป็นซุปก้อนหมูครับผม รอต้มให้น้ำเดือดครับ จากนั้นก็ใส่กระดูกอ่อนหมูลงไปต้มนะครับ วันนี้เราได้กระดูกอ่อนหมูแบบสวยๆเลยครับ เก้าร้อย กรัม ใส่กระดูกหมูลงไปแล้วก็ยังไม่ต้องคนนะครับผม เพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวนะครับ รอให้เนื้อหมูสุกก่อนนะครับผม ต้มสักพักหนึ่งครับ ก็จะมีฟองอากาศขาวๆลอยขึ้นมาด้านบนแบบนี้ เราก็ใช้กระบวยตักออกนะครับ จะได้ออกมาดูน่าทานนะครับ คราวนี้เราก็มาปรุงรสชาติกันครับ ก็เริ่มด้วยน้ำปลาครับ ประมาณสองช้อนครับผม แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวครับ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ หรือว่าชิมใส่ตามชอบก็ได้นะครับผม ผงชูรสผงนัวสักหนึ่งช้อนชานะครับ ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับผมใส่เป็นผงปรุงรสแทนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เวลาต้มเคี่ยวกระดูกอ่อนหมูของเราประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือว่านานกว่านั้นก็ได้ ถ้าใครชอบแบบนุ่มมากๆนะครับ ต้มหมูนุ่มตามต้องการแล้วก็มาใส่เครื่องกันครับ ก็จะมีข่า สามสิบ กรัมครับ รากผักชี สี่ต้นครับ ตะไคร้ซอย สามต้นครับผม หอมแดงครับ สามหัวใช้เป็นหอมแขกแทนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีใบมะกรูดฉีกครับอีก ห้า ใบนะครับ มะเขือเทศ สอง ลูกครับ ต่อไปเป็นน้ำมะนาวประมาณ หนึ่ง กระบวยครึ่ง หรือว่าใส่ตามชอบของเราก็ได้นะครับ พริกขี้หนูลูกโดดครับ สีเขียวสีแดงนะครับผม เพื่อให้สวยงามน่าทานครับ ผักชีฝรั่งหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีนะครับ อีกหนึ่งต้น พริกขั่วนะครับ เป็นพริกแห้งคั่วใส่ได้ตามชอบเลยนะครับ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ได้ตามใจนะครับ เอาละครับผมเสร็จแล้วครับง่ายมากๆครับผมกระดูกอ่อนหมูต้มแซ่บมะนาวนะครับเสร็จใหม่ๆร้อนๆซดน้ำเนี่ยโอ้โหคล่องคอดีจังนะครับรสชาติเนี่ยแซ่บถูกใจแน่นอนนะครับใครชอบรสชาติใดเป็นพิเศษชอบเปรี้ยวเติมเปรี้ยวเพิ่มชอบเค็มเติมเค็มเพิ่มตามต้องการนะครับก็วิธีต้มให้น่าทานแบบนี้นะครับสรุปแล้วเราก็คือจะต้องต้มเคี่ยวกระดูกอ่อนให้นุ่มก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็มาใส่เครื่องทีหลังนะครับอย่างเช่นตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยใส่ทีหลังก็จะสีสวยออกมาน่าทานประมาณนี้เลยนะครับตักใส่ถ้วยร้อนๆเลยครับผมคดข้าวมารอได้เลยครับผมเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะครับเอาละครับใครที่ชอบเมนูง่ายๆแบบนี้ชอบเมนูแบบซดน้ำคล่องคลอก็ลองไปทำทานดูได้นะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับผมวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านหวังว่าจะมีประโยชน์พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ